นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี โรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินความพร้อม ในการขอเปิดห้องเรียนพิเศษด้านวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ Talent Class Program ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2569 โรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อ ตั้งอยู่ที่ 989 หมู่ที่ 5 ถนนสันติสุข ตำบลท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1 ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวม 35 ห้องเรียน มีจำนวนนักเรียน 1,202 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 66 คน นำโดย นายสามารถดวงคำน้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อ รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวพันพิลาศพิพัฒคุณ และนางสาวทิพย์เกษรสายทองคำ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาววรารัตน์ทองทิพย์ ภายใต้วิสัยทัศน์การบริหารงานที่มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้ก้าวสู่ความเป็นมาตรฐานสากล มีความเป็นเลิศในทุกมิติ คณะผู้บริหาร ครู และบุคลากร ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ร่วมกันวิจัยและพัฒนาหลักสูตรห้องเรียนพิเศษ ด้านวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์นี้ขึ้น เพื่อตอบสนองความถนัดและความสนใจของผู้เรียน ตรงตามความต้องการของผู้ปกครองและชุมชน โดยสร้างความเข้าใจผ่านการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การประชุมคณะครู และการประชุมผู้ปกครอง เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการห้องเรียนพิเศษ และได้รับความเห็นชอบ ด้านความพร้อมของอาคารสถานที่ มีการปรับปรุงและพัฒนาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมให้เหมาะสม ห้องเรียนมีมาตรฐานและเพียงพอ มีห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ทั้งในระดับประถมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย มีวัสดุอุปกรณ์วิทยาศาสตร์เหมาะสม เพียงพอ มีสื่อและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ด้านบุคลากร ครูมีวุฒิการศึกษาตรงตามวิชาที่เปิดสอน มีความรู้ความสามารถ ความถนัด ทักษะและประสบการณ์เพียงพอ ที่จะสามารถจัดการเรียนการสอนตามโครงการห้องเรียนพิเศษให้มีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีแผนส่งเสริมพัฒนาคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยการอบรมจากหน่วยงานภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการศึกษาดูงานโรงเรียนต้นแบบเพื่อเพิ่มความเข้าใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีโครงการจัดหาครูให้เพียงพอต่อความต้องการ มีครูครบชั้น ครบทุกวิชาเอก ด้านงบประมาณ มีการวางแผนและเตรียมการด้านงบประมาณให้เพียงพอสำหรับการจัดห้องเรียนพิเศษ ชุมชนมีความเข้มแข็ง ให้การสนับสนุนโรงเรียนด้วยดีในทุกด้าน ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ามามีส่วนร่วมสนับสนุนโครงการเปิดห้องเรียนพิเศษเป็นอย่างดี ผลจากการบริหารจัดการในการจัดการเรียนการสอน และการบริหารจัดการสถานศึกษาทุกด้าน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับสถานศึกษา 3 ปีย้อนหลัง มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในปีการศึกษา 2566 มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 RT มีผลเฉลี่ยค่าคะแนน 2 ด้านสูงกว่าระดับประเทศ ผลการประเมินความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 NT มีผลเฉลี่ยค่าคะแนน 2 ด้านสูงกว่าระดับประเทศ ผลการประเมินทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 O-NET มีผลเฉลี่ยค่าคะแนน 4 วิชาสูงกว่าระดับประเทศ ผลที่เกิดขึ้นต่อผู้เรียนที่เป็นประจักษ์ โรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อ เข้าร่วมโครงการเยาวชนคนดี รู้หน้าที่ รู้รักแผ่นดิน ส่งผลให้นักเรียนยุวทูตความดี เด็กหญิงวิจิตราขุนใหญ่ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับคัดเลือกไปพัฒนาเปิดโลกทัศน์ ณ สาธารณรัฐประชาชนจีน โดยมูลนิธิยุวทูตความดีกระทรวงการต่างประเทศ นักเรียนได้รับรางวัลการเข้าร่วมแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน และกิจกรรมอื่น ๆ ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความสามารถ นักเรียนเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนวิทยาศาสตร์ และห้องเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษ ผลที่เกิดขึ้นต่อโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อ เป็นโรงเรียนศูนย์วิทย์พลังศิษย์ประจำจังหวัด เข้าร่วมโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย จัดค่ายวิชาการที่ส่งเสริมศักยภาพ ความสนใจ และความถนัดของผู้เรียนทุกปีการศึกษา โรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อ มีอุดมการณ์แน่วแน่ในการพัฒนาผู้เรียน ถึงเวลาแล้วที่เราจะก้าวเดินต่อไปในเส้นทางคุณภาพ เพื่อส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษให้เต็มตามศักยภาพ พร้อมสำหรับการแข่งขันในเวทีโลกแห่งศตวรรษที่ 21 ผ่านการจัดการเรียนรู้ด้วยหลักสูตรที่มีคุณภาพของโรงเรียนอนุบาลดารณีท่าบ่อ